สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการเล่นดันเจียนรายวัน ประจำวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์กันบ้างนะครับ และสำหรับในดันเจียนนี้นะครับ เมื่อเราเนี่ยเล่นจนผ่านไม่ว่าระดับใดก็ตามนะ ของรางวัลที่เราจะได้รับจากการเปิดป้ายเนี่ยจะเป็นไอเทมหินอัปเกรดอุปกรณ์เลเวลหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเรานะครับสามารถผ่านดันเจียนได้ครบทั้งหมด สาม ระดับเลยเนี่ยเรานะครับจะได้รับหินอัปเกรดอุปกรณ์เลเวลหนึ่งมาทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบ ชิ้นเลยนะครับ และถ้าเราเนี่ยเอาหินทั้งหมดนะมาทำการหลอมรวม ผมลองคำนวณดูแล้วนะครับ เราเนี่ยจะได้รับหินอัปเกรดเลเวลห้ามาประมาณ หนึ่ง ชิ้นเลยนะครับผม และในคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับผมจะมาสอนวิธีการเก็บ สาม ดาวในดันเจียนทุกระดับเลยนะครับ เอาละว่าแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปรับชมวิธีการเล่นดันเจียนนี้กันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับสำหรับดันเจียนแรกเนี่ยก็จะเป็นดันเจียนระดับ Easy หรือว่าระดับง่ายนะครับ และเงื่อนไขในการเก็บ สาม ดาวในดันเจียนระดับนี้ก็คือ เรานะครับจะต้องจัดการบอสให้ได้ภายใน แปด turn ซึ่งในระดับง่ายนะครับ เราเนี่ยสามารถเอาชนะบอสได้แบบสบายๆเลยนะครับผม เอาละเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับเมื่อเราเนี่ยเข้าดันเจียนมาแล้วเนาะก็จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าจะมีบอสยืนถือปืนใหญ่อยู่ฝั่งตรงข้ามจำนวนหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งบอสในดันเจียนระดับง่ายนี้เนี่ยเลือดจะน้อยมากๆนะครับผมเราเนี่ยสามารถจัดการได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นนะครับผมก็ให้เราเนี่ยทำการกด skill ใช้งานต่างๆนะครับ แล้วก็ทำการโจมตีบอสได้เลย และเรานะครับก็จะสามารถสังเกตได้นะครับว่าการยิงของบอสนะครับผมในระดับง่ายเนี่ยมันจะมีรูปแบบเดียวนะครับ ก็คือบอสจะทำการยิงลูกกระสุนปืนใหญ่มาจำนวนหนึ่งนัดใส่เราเนาะเพียงเท่านี้นะครับผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมอ่ะพอมาถึง turn ของเรานะครับ เราก็ทำการโจมตีใส่บอสได้เลยนะครับผมเราจะสามารถฆ่าบอสได้เร็วหรือช้าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความแรงของตัวละครเรานะอ่ะเดี๋ยวสังเกตดูนะครับเนี่ยพอ turn ของบอสบอสก็จะยิงกระสุนปืนใหญ่มาจำนวนหนึ่งนัดเนาะก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าในดันเจียนระดับง่ายเนี่ยเรานะครับผมสามารถจัดการบอสได้ไม่ยากจนเกินไปนะ นี่นะครับก็พยายามหามุมยิงนะครับผม แล้วก็ทำการฆ่าบอสได้เลยนะครับ นี่นะครับผมผมว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันค่อนข้างเล่นง่ายตรงที่มันมีระยะในการยิงบอกนะครับ นี่นะครับ แค่นี้เนี่ยเราก็สามารถจัดการบอสได้ภายใน แปด turn แล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลหลังป้ายกันบ้างดีกว่าเนาะว่าเราเนี่ยจะได้รับไอเทมหินอัปเกรดมาจำนวนมากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่นะครับผมจำนวนหินสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชิ้นเลยนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ โอเคนะครับ เรามาต่อกันที่ dungeon ที่สองเลยเนาะก็จะเป็น dungeon ระดับ normal หรือว่าระดับทั่วไปนะครับ และเงื่อนไขในการเก็บ สาม ดาวใน dungeon ระดับนี้ก็คือ เรานะครับจะต้องทำการฆ่าบอสให้ได้ภายใน สิบสี่ turn นะครับ ซึ่งในระดับทั่วไปเนี่ยก็จะยากขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าใน dungeon นี้เนี่ยจะมีบอสอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ตัวนะ และรูปแบบการยิงของบอสเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เอาละเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเข้าไปเล่นให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผม นี่นะครับเมื่อเราเนี่ยทำการเข้า dungeon มาแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าจะมีบอสให้เรายิงอยู่ทั้งหมด สอง ตัวนะครับผม ซึ่งมันก็จะอยู่ฝั่งซ้าย หนึ่ง ตัว แล้วก็ฝั่งขวา หนึ่ง ตัวนะครับสำหรับวิธีการเล่นเนี่ยก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับ ให้เราเนี่ยทำการฆ่าบอสทั้งสองตัวให้ทันภายใน turn ที่กำหนดนะครับ นี่นะครับผมก็ทำการยิงได้เลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการยิงของบอสบ้างนะครับ ใน turn แรกของบอสนะครับ บอสตัวแรกเนี่ยจะทำการยิงกระสุนปืนใหญ่มาใส่เราจำนวนหนึ่งนัดนะ แต่บอสตัวที่สองเนี่ยจะทำการยิงกระสุนปืนใหญ่มาใส่เราจำนวนสามนัดเนาะ ซึ่งก็จะทำลายมุมในการเล่นของเรานั่นเองนะครับ แต่ถ้าอาวุธของเราเนี่ยมันมีมุมในการเล่นเยอะนะครับผมก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรเนาะ โอเคนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ พอมาถึง turn ของเราเนี่ยก็ให้เราทำการโจมตีบอสได้เลยนะครับผม ซึ่งถ้าสมมุติว่าตัวละครของเราเนี่ยมีความแรงนะครับที่มากพอเนี่ยเราก็จะสามารถจบบอสได้ภายใน สิบสี่ turn นะครับ ก็คือสังเกตดูนะครับ ถ้าเราเนี่ยสามารถฆ่าบอสได้ หนึ่ง ตัวภายในการโจมตี สาม ครั้งเนี่ยก็คือยังไงก็ทัน สิบสี่ turn เนาะ นี่นะครับ พอมาถึงจังหวะที่สองนะครับ หรือว่า turn ที่สองที่บอสยิงเนี่ยจะสังเกตได้นะครับว่าบอสตัวแรกเมื่อกี้เนี่ยจะยิงกระสุนออกมา สาม นัดนะครับ ส่วนบอสตัวที่สองเนี่ยเมื่อกี้จะยิงกระสุนออกมาเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งการยิง mechanic ของบอสนะครับ มันก็จะสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะ ตอนนี้เราสามารถจัดการบอสได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะเหลือบอสอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นเนาะ พอเหลือบอสตัวเดียวเนี่ยบอสก็จะสลับยิงเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เนี่ยบอสตัวนี้นะครับ ยิงมาหนึ่งลูกเนาะ พอ turn ล่าสุดเนี่ยมันก็จะยิงออกมาสามลูกนะครับผม ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เราก็ทำการโจมตีบอสได้เลยนะครับผม อย่างที่ผมบอกแหละ ถ้าเราสามารถฆ่าบอสหนึ่งตัวได้ ภายในการโจมตีเพียงแค่สามครั้งเนี่ย เราก็สามารถจบได้ทัน สิบสี่ turn แน่นอนนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมบอสจะยิงใส่เรามาหนึ่งลูกนะครับ แต่ถ้า turn ต่อไปเนี่ยบอสก็จะยิงออกมาสามลูกนะครับผม โอ้มุมในการเล่นค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ก่อนจะกดอะไรนะครับผมก็พยายามดูมุมด้วยนะ บางครั้งเนี่ยมุมไม่พอเล่นก็ลำบากนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็สามารถจัดการบอสได้นะครับ ภายใน สิบเอ็ด turn นะครับผม ซึ่งก็ไม่เกิน สิบสี่ turn นะ ก็ทำให้เราสามารถเก็บ สาม ดาวได้เนาะ โอเคนะ เดี๋ยวเราลองมาดูของรางวัลที่หลังแผ่นป้ายกันดีกว่านะครับ ว่าจำนวนหินอัปเกรดมากสุดเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ โอเคนะครับจำนวนหินมากสุดอยู่ที่ สิบสอง ก้อนเองนะครับผม เออ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเพราะอะไรทำไมมันถึงได้น้อยกว่าในระดับง่ายนะ ระดับง่ายเมื่อกี้เนี่ยสูงสุดอะได้ตั้ง ยี่สิบสี่ ก้อนเลยนะครับผม โอเคนะครับ เราก็มาต่อกันที่ dungeon ที่สามเลยเนาะ ก็จะเป็น dungeon ในระดับ hard หรือว่าระดับยากนั่นเองนะครับ และเงื่อนไขในการเก็บ สาม ดาวใน dungeon นี้นะครับ ก็คือเรานะครับจะต้องทำการฆ่าบอสให้ได้ภายใน สิบสอง turn นะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่า dungeon ระดับนี้เนี่ยเล่นยากสมชื่อจริงๆเลยนะ ถึงแม้ว่าใน dungeon นี้เนี่ยจะมีบอสเหลืออยู่แค่ตัวเดียว แต่ว่ารูปแบบการยิงของบอสเนี่ยก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเข้าไปเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผม นี่นะครับเมื่อเราเนี่ยเข้า dungeon มาแล้วเนาะก็จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าจะมีบอสยืนถือปืนใหญ่อยู่เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งบอสใน dungeon ระดับยากเนี่ยจะมีเลือดเยอะมากๆนะครับผม และรูปแบบในการยิงของบอสเนี่ยก็จะค่อนข้างหลากหลายเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายพร้อมกับเล่นไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ อ่ะนี่นะ พอมาถึง turn ของเรานะครับ ก็ให้เราทำการโจมตีบอสได้เลยนะครับผม ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเลือดของบอสเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยเห็นไหมเรายิงไปหนึ่ง turn เลือดบอสลดลงมาประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผม อ่ะตอนนี้นะครับพอถึง turn บอสโจมตีเนี่ยครั้งแรกนะครับบอสจะยิงกระสุนปืนใหญ่ออกมาเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ อ่าพอมาถึง turn ของเรานะครับ เราก็ทำการโจมตีใส่บอสได้เลยนะครับผม เดี๋ยว turn ต่อไปนะครับเป็นการโจมตีของบอสเนาะใน turn ที่สองของบอสเนี่ยบอสก็จะยังยิงกระสุนปืนใหญ่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะยิงออกมาจำนวนสามลูกนะครับผม นี่นะครับโอ้โหติดขี้กระจุยกระจายเลยนะ โอเคพอมาถึง turn ของเรานะครับก็เหมือนเดิมนะเราก็ทำการยิงได้ปกติเลยนะครับ แต่ว่า turn ต่อไปที่บอสจะโจมตีเราเนี่ยเราต้องระวังแล้วนะครับเพราะว่าสังเกตเห็นไหมว่าจากปืนใหญ่เนี่ยตอนนี้นะครับบอสเรานะครับผมถือ item เป็นก้อนอิฐแล้วนะครับหรือว่านาลีแดงนั่นเองเนาะแล้ว damage ของก้อนอิฐนี่ต้องบอกเลยว่าเอาเรื่องนะครับผม โอเคตอนนี้ก็มาถึง turn ของเราแล้วนะครับ เนี่ย Turn นี้นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับว่าเราจะไหวเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เรานะครับกดแช่แข็งใส่ตัวเราเองไปก่อนนะ อันนี้ในกรณีที่ตัวละครของเราเวลยังน้อยอยู่เนาะ เพราะว่าใน turn ที่สี่เนี่ยบอสจะขว้างนะครับผมอาวุธออกมานะครับ เป็น damage ที่รุนแรงมากๆนะ เห็นไหมเมื่อกี้ขว้างกระถางออกมานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่กดน้ำแข็งเนี่ย damage นี่หลักพันนะครับผม ถ้าเลือดเราไม่ได้เยอะพอเนี่ยก็คือแป๊บเดียวตายนะครับ โอเค มา turn นี้นะครับ เราก็จัดการยิงบอสได้เลยนะครับผมเห็นไหมพอ turn ต่อไปนะครับบอสก็จะเปลี่ยนอาวุธมาเป็นทุเรียนแล้วนะครับผม โดยการโจมตีครั้งนี้เนี่ยบอสนะครับจะทำการขว้างทุเรียนมาใส่เรานะครับผมจำนวน เก้า ลูกนะครับ พูดง่ายๆก็คือบอสจะขุดเรานั่นเองนะครับผม ถ้าตำแหน่งการยืนไม่ดีเนี่ยบอกเลยว่าลำบากนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาถึง turn ของเราแล้วเนาะ ตอนนี้นะครับผม mechanic ของบอสเนี่ยจะวน loop กลับมาเป็นแบบเดิมแล้วนะ เห็นไหมตอนนี้เนี่ยบอสก็ถือเป็นปืนใหญ่แล้วนะครับ นั่นหมายความว่า turn ต่อไปเนี่ยบอสจะทำการยิงปืนใหญ่มาใส่เราจำนวนหนึ่งลูกนะครับผม ก็คือมันจะวนกลับไปที่ step แรกนะครับ จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ อ่ะนี่นะครับบอสนะครับยิงกระสุนปืนใหญ่มาใส่เราหนึ่งลูกนะครับผม ก็ยังไม่แรงมากนะ <laughs> สังเกตนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราถึง turn ที่ สิบสาม แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะไม่ได้สามดาวใน dungeon ระดับนี้แล้วนะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ เพราะว่าบอสเลือดมันเยอะนะครับผมเห็นไหมเรายิงไปตั้งหลาย turn แล้วนะครับ เลือดบอสก็ยังลดไปประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับผม โอเค พอมาถึง turn นี้นะครับ บอสจะทำการยิงกระสุนออกมา สาม นัดเหมือนเดิมนะครับ โอ้ ก็ค่อนข้างอันตรายทีเดียวนะ เดี๋ยวผมคิดก่อนนะว่าเราจะยิงแรกเลยดีหรือเปล่านะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเรายิงแรกเลยแล้วกันนะ เพราะว่า turn ต่อไปเนี่ยบอสนะครับ จะทำการขว้างก้อนอิฐมาใส่เราจำนวนหนึ่งครั้งนะครับผม นี่นะครับ ก็โจมตีบอสไปได้เลยนะ เออ ก็ถือว่าค่อนข้างเล่นยากนะครับ คือรูปแบบการเล่นเนี่ยมันไม่ยากหรอก แต่มันยากตรงที่ว่าบอสตีเราแรง แล้วก็บอสจะขุดทำลายพื้นที่เรานั่นเองเนาะ นี่นะครับ โอ้ ดอกนี้โดนไปหกร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ turn นี้เนี่ยเพื่อความปลอดภัยนะ ผมจะกดแช่แข็งตัวเองอีกรอบแล้วกันนะครับผม เพราะว่าถ้าเราโดนบอสโจมตีดอกเนี่ย ถ้าติดคีขึ้นมานี่คือ สองพัน กว่าเลยนะครับ อาจจะตายได้นะ เอางานหยาบแล้วครับผม บอสตีเราไม่โดนนะครับ โอ้โห ถือช็อตนี้ถือว่าพลาดนะ เราอาจจะตกได้เลยนะครับเนี่ย โอ้โห เกือบนะครับผม เมื่อกี้ผมคำนวณพลาดนะ ผมกะว่าบอสนะครับผมจะยิงโดนเรา แล้ว turn ต่อมาเนี่ยผมก็จะทำการกดกันขุดนะครับผม โอ้โห ถือว่าเรายังโชคดีนะครับที่ยังไม่ตกเนี่ย เดี๋ยวเราจะบินขึ้นไปหน่อยนึงนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องบินไปใกล้บอสนะครับ เพราะว่าถ้าเราบินไปใกล้บอสจนเกินไปเนี่ย บอสจะตีเราทีเดียวตายเลยนะ นี่เห็นไหม ตอนนี้ mechanic บอสจะกลับมาวน loop เหมือนเดิมแล้วนะครับ ยิงกระสุนออกมาหนึ่งนัดเนาะ โอเค ตอนนี้เรามี ulti นะครับ เราต้องรีบปิดบอสแล้วล่ะ เพราะว่าพื้นที่ในการยืนของเราเริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะสามารถจัดการบอสได้หรือเปล่านะครับผมภายใน turn นี้ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถผ่าน dungeon นะครับผมในระดับยากได้แล้วนะ เพียงแต่ว่าการที่จะเก็บสามดาวมันก็ยากนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวเราลองมาดูของรางวัลหลังแผ่นป้ายกันบ้างดีกว่านะว่าเราจะได้รับหินอัปเกรดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมเปิดแผ่นนี้แล้วกัน โอ้ เห็นไหมหินสูงสุดนะครับอยู่ที่เก้าชิ้นเองนะครับผม ซึ่งถ้าให้ผมเดาไม่ผิดนะจำนวนหินเนี่ยเราจะได้มากหรือน้อยเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ที่ระดับดาวที่เราเล่นได้ด้วยนะครับผม ต่อให้เราจะเล่น dungeon ระดับ easy หรือว่าระดับง่ายสุดเนี่ย แต่ถ้าเราเก็บสามดาวได้ โอกาสที่เราจะเปิดได้รับหินจำนวนมากมันก็มีนะครับผม แต่ในทางกลับกันนะ ต่อให้เราเล่นผ่านใน dungeon ระดับยาก แต่เราไม่สามารถเก็บสามดาวได้เนี่ยจำนวนหินที่เราจะได้รับหลังจากการเปิดแผ่นป้ายเนี่ย มันก็จะน้อยลงนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการเล่น dungeon รายวันประจำวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ทั้งสามระดับเลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่า dungeon นี้เนี่ยมันเล่นไม่ยากนะครับ แต่ว่าตัวละครของเราจะต้องเก่งในระดับหนึ่งเลยนะ ซึ่งถ้าจะเล่น dungeon ระดับยากให้ได้สามดาวเนี่ยผมว่าเรานะครับน่าจะต้องมีอาวุธสักบวกแปดขึ้นไป และเลเวลตัวละครเนี่ยก็ต้องสักเลเวลสี่สิบขึ้นไปกำลังดีนะแต่ถ้าเกิดว่าตัวละครของใครนะครับทำการอัปเกรดมาโหดจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีเลเวลเยอะก็ได้นะ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับการที่เราจะจบบอสให้ทันภายใน สิบสอง turn เนี่ยมันอยู่ที่ความแรงล้วนๆเลยนะครับผมและสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม